โอ้ยนะ
ฮะ หนีเลย
เอาแบบเหมือนเดิม อืม
เจ้ารถเป็นโล แต่เมียผมเนี่ยรถเป็นขีด
อืม โดยเป็นเขีย
<laughs> เดี๋ยวเล่นเกมกันแล้วมองตากันหามหัว หันมา
อ่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ตำแซลมอนนะคะเออตำซั่วแซลมอนนะคะ
ผสม
ครกง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อู้อู้อู้
เทลงเลยจ้าโอ้โหน้ำตำ น้ำลายแตกนี
อืม่ เบอร์รับครับ
โอ้ย
เบอร์รับแซลมอนสวัสดีค่ะเอาสวัสดีอ้วน
โอ้ สวัสดีครับ เอาบอก
หลงสาวข้าจะลิ้นข้าจะหัวกันนั่นมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้า
อ่ะ ลุยเลยครับ
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ขอ
ลุยเลยก็จับแซลมอนก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนะ
ฮะ หนีเลย
เอาแบบเหมือนเดิม อืม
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 คือหวานแท้
มะเขือเทศอะไรเนี่ย ราชินีหรือว่า เชอรี่
เชอรี่ หมดแล้วรอบนี้
อะไรคะ
ไม่เคย
อ๋อ
ช่วงนี้ครับ กินแต่แซลมอนหลายๆกับบำรุงเมียครับพี่น้อง เชื่อว่าปลาแซลมอนผิวพรรณดีเป็นโบ
ไม่มีหนอกมา แต่ภาษีลดความอ้วนมา
<laughs>
เด็กก็ลดความอ้วนอยู่นะคะทุกคนแต่ว่า มันไม่ลง
ลองตัวบ่บ่บ่เศร้ากินเนาะ
<laughs>
<laughs>
ใครบอกไม่ลด ลดอยู่เด้อ
เทอละขีดพี่ได้ไหมน้อง
สองขีด
บ่เป็นโลได้เทอละขีด
<laughs>
เขาเจ้า
พอกินก็ขึ้นมาใหม่
เขาเจ้าลดเป็นโล แต่เมียผมเนี่ยลดเป็นขีด
อืม โดยเป็นเขีย
<laughs>
<laughs>
อืม
กินจับกินนัวเนาะ
อร่อยนะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเข้ากันนะพี่น้องเด้อนี่แซลมอนกับตำซั่วนี่กับหมูกรอบจะเป็นไผเข้ากันบ่
ปั๊บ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 โอ้ยลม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 
เฝ้าเด้อกินมันอิ่มอยู่ครับ
อย่าเลยอย่าขวามเด้อ
แซลมอนก็
ลมสมแห้งแค่ละ
อ่า
กินไปจับถาดไปจ้ะ
อืม แบบว่า บ้านอยู่หนองหมูพี่น้อง ต้นไม้มันบ่ มันห่างบ้านแล้วมันเลยลมแห้ง
อืม เกี่ยวเหรอ
อืม มันไม่มีอะไรกันเลย ปลูกต้นไม้กันนั่นไง มันไปซื้อมาเลยกับเป็นแท่ง
เนาะ
<laughs> นี่ทุกเมื่อนี่แพงเบิดทุกอย่าง
ตัวละหลาย ตัวละหลายเลย
มันเป็นหมื่น
ตัวละแพงดีกว่า
ต้นใหญ่สุดเป็นหมื่นเนาะ
อืม อืม พี่น้องว่า เบียร์พาแต่หนุ่ยกินแต่เส้นวันนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเบียร์กับสิพาหนุ่ยกินอันเบียร์อยากกินน้ำยาขนมจีนกะทิ
อืม
เดี๋ยวเบียร์กับสิพาหนุ่ยกินอีกพี่น้อง
<laughs> ข้อยกินเบิดละจะพาข้อยกินหยังล่ะ
อืม
อยู่นำกันเนาะ กินนำกัน
อร่อย อืมไม่เบียร์อยากกินน้ำยากะทิ
อืม
ป้าทำให้กินมา
เดี๋ยวจัดให้ เรื่องของไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อืม อืม ประเด็น เรื่องกระดอน
อืม
มะเขือเทศอร่อย เออ แต่ว่าอันนี้อร่อยนะ ไม่ไม่เปรี้ยวมาก แต่ตอนที่รอบนั้นกินอ่ะเปรี้ยว น้องจากินก็เปรี้ยวมาก
แสดงว่าแช่ไว้แล้วมันสุก
หืมอืม
<laughs> แม่นดีบ่
หมดหรือยัง
แล้ว
เวลามาปั่นน้ำมะเขือเทศไง
ซื้อมาใหม่
ป๊าดโอ้
โอ้
โอ้
กินรสความที่หูเองหรอกวัน
ฮะ
ความมันสิหูเองหรอก
โอ้ ลมพักจ้าพี่น้องจ้า
อื้อหือ
หืม อร่อย มันเข้ากันเลย เนาะ
อืมอืม เข้าไปก็ตำสวนมัน
อืม
บางหุ่งน่ะมันหลายเลยพี่น้อง บางหุ่งเพิ่มน่ะ แต่ว่า มันกินตำ ตำเส้นเนาะให้น้องเนาะ
อืม
ส่วนมากเอาเอามากินแบบ กินกับแม่บ่ได้ถ่ายคลิปครับกินกับแม่กินเขาอย่าง
แบบ
ไม่ใช่แม่ครับเอาไปกินที่บ้าน เอาไปให้พี่น้องกันกินมาท่าน
ตอนนี้กำลังปลูกผักใหม่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังปลูกหอมต้นหอม
ต้นหอม
ผักแพงเหลือเกิน
เนาะ
แพงห้าง ผักแพงมาก ป้าดอกดาวเรืองคืออืม คือออกดอกรับไอ้น้องจาดีเถอะวะอ้วน
นะ
น้องจาเพิ่นเสีย เก็บกระทงไปขายจ้ะ
อืม
ต้นกล้วยก็มี ดอกไม้ก็มีไม่ลงทุนลงแต่แรงบัดนี้ ปีก่อน
นะ
ปีก่อนนะ ไปหาซื้อกระทงไม่มีขาย ขายดี อืมผมเลยว่า อยากทำ
เฮ็ดขึ้น
เพราะปี
นอกจากเฮ็ดขึ้นก็ได้ขายมาสามคนสามสามกระทงล่ะ
เออ
ป้าลุงสายฟ้าป้าอยู่ <laughs> สนับสนุนพี่น้อง สนับสนุนหน่อยที่อยาก หาเงินหางานเขาเนาะว่าเนาะ
อืมใช่ครับ
เพื่อเขา โตใหญ่ในภายภาคหน้าบ่ให้เขาขี้คร้าน บอกตรงนี้ล่ะ
แม่น
บ่ให้เขาขี้คร้านเฮ็ด ให้เขา ให้เขารู้จักคำว่า คนเรานี่ บ่บ่บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินนะ
ใช่
อยากให้แบบว่าคิดว่าต้องทำงานถึงได้เงินนะพี่น้องครับ
แม่น
มันถึงจะเห็นคุณค่าของเงิน
ป้าอ้วนแซลมอนที่เยอะแท้ ป้ามาอยู่หลังๆตัวนี่
อืม เพราะว่าสิบ่กินเส้นพี่น้อง
กลัวแบบป้าอ้วน
<laughs> อดบ่ได้ ปลามัน บ่ได้แม่นว่าบ่รักษาสุขภาพรักษาอยู่ครับ ถ้ามันสิอ้วนญ้อนกินกินโลดเนี่ยอ้วนโลดเดี๋ยวรักษาสุขภาพอยู่ ก็เบิ่งสุขภาพเจ้าของไปนำพี่น้อง เขากินแล้วเขาก็ออกกำลังกายไปนำนะครับ เอาว่า ชิ้นหนึ่ง <laughs> พอแล้วมา ปลาซีใส่หยังหรอใส่ผักดีกว่า
พอใช่ปะ
ไปมา
ปูมา
พอมาก่อน
เอามา
อืมพอเอาไม่เห็ดผัก ผมมีแนวเห็ดผู้เฒ่าพี่น้องก็เดี๋ยวก็ไม่เห็ดผักกัน ผมมีแนวเห็ด
โอ้โห
อันก็ดี
แซ่บ เขาขอกินมะเขือเทศ
เอาเลย อืม
อร่อย อืม เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว พอน้ำหนึ่งครับ โอ้ย
น้องการ ผมบอกตลอดเลยพี่น้อง ใส่จำไว้เลยใส่หัวเลยใส่สมองเลยว่า เราไม่ได้รวย เราเราไม่เราอยากได้เงินเราต้องทำงาน
อืม
บอกใส่หัวเลยว่า อย่าคิดอยากได้เงินมาง่ายๆคันคันคิดว่าได้เงินมาง่ายมันคิดไปเสียนด้วยพี่น้อง
อืม
คันบอกว่าต้องทำงานหาเงินนะ จงจำว่าชีวิตตัวเองถึงว่ายาย ตาอะไรก็ไม่มีตังค์
อืม
คนเราไม่ได้มีครอบครัวเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่น
อืม เราไม่ได้มีต้นทุนอืม
ไม่เท่าคนอื่นอืม ต้นทุนเรามีน้อย มีพอใช้กินเป็นวัน
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องขยันทำอะไรต้องตั้งใจอ่ะ
แล้วก็สร้างหาเองใช่
บอแต่ผมบอกป้าก็บอกป้าเบียร์ก็บอกพี่น้องจะปลูกจะปลูกฝังอย่างนั้น เพราะว่า
เราอยู่จุดนั้นมาไง
แม่นครับ
เราอยู่จุดที่ไม่มีอะไร ไม่ได้มีคนให้อะไร เออ คือเรา ครอบครัวเราบ่ได้รวย อยากได้อะไรต้องหาเอง
ถามว่า พี่น้องถามว่าเป็นหยังเป็นหยังพ่อแม่เขาบ่บอกบ่เขาบอกแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วย เขาทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นการดูแลก็มีผมกับป้ากับป้าเบียร์แล้วก็ยายตายายตาก็สิไปสอนอย่างไรล่ะยายก็ดิงเงงะเท่าล่ะแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นมันสิเออตกมาอยู่กับผมกับน้องเบียร์
ธรรมดาวัยรุ่นเราต้องคุยให้เขาเข้าใจ
อ่า <coughs> ถ้าถ้าไม่เข้าใจก็คือ ไม่ต้องคุยกันกับผมเลย ผมบอกเลยเนาะอ้วนเนาะ
อืม
เป็นคนแบบนี้ เป็นคนตรงๆเลยพี่น้อง แต่ว่าใจดีดีใจหาย แต่ว่าขันย่ำเครียดย่ำเฮ็ดบ่ถึงนี่บ่บอกเลย ผมนะคุณไปพิจารณาคุณเองเลย ว่าทำผิดหรือทำถูก ผมไม่คุย
ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะแต่ไม่คุย
ไม่ว่าไม่ด่า บ่คุยนำ
<chuckles> ไม่คุยด้วย
บ่คุยนำคนที่บ่มีประโยชน์นะพี่น้องบอกบอกตรงเลยผมบอกร้านตลอด
<chuckles>
ไม่คุยกับเด็กที่เอ่อคนอื่นอ่าคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง คุยเออไม่รู้เรื่อง เออ
เพราะว่าผู้ใหญ่ยื่นแต่สิ่งดีๆให้ คุณคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่คุย
<chuckles>
บาดนี้มันกะอันมีสองสามเทื่อนี่ล่ะบาดนี้มันก็สิเฮ็ดหน้าเจียมเจียมมันนั่นล่ะเข้ามาหาผม หรือกับป้าน่ะลุงป้าขายของป้า <laughs> ลุงป้าขายของป้ามันคือในใจว่า แต่ว่าก็กดไว้เลยพี่น้องบ่บอกมันเครียดให้อยู่คนในใจว่าโอ้มันคือเป็นคนหัวผู้ดีไว้แท้ <laughs> ไม่คือเด็กเด็กเด็กทุกคนต้องมีเวลาที่งอแงเนาะวันเนาะเขาเป็นวัยรุ่นเออ
ใช่ธรรมดาเขาเป็นวัยรุ่น
เขายังไม่อยากทำงานเหมือนเราหรอกเนาะเออแต่เราฝึกเขา
ใช่ใช่ <chuckles>
<laughs> เราฝึก
อะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้เด้อค่ะ มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ